ดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ในเกม The Battle Cat นะครับทุกคน เดี๋ยว อืมผมคิดเองผมได้ยินเสียงอะไร ใช่ใช่ใช่เสียงอะไรบางอย่าง มันเปลี่ยนซะอย่างนั้นเหรอ ตัวอะไรนี่ แลบบิด เอ่อยูคิ นี่ เหรอ อันนี้ก็คืออีเวนต์ในเกม The Battle Cat นั่นคืออีเวนต์ของ Miku นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลย ว่าเล่นไว้เดย์ยังเล่นไม่จบเลย Miku ก็เข้ามาแล้วครับทุกคน ฮะ มันมีเสียงด้วยแฮะทุกคน ใช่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 มันมีเสียง แล้วก็ดูตู้ดีกว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ดู เสียงนี่มันแปลกๆครับทุกคน เออธรรมดาก็โอเคนะ กี่เผลอไปกดหยุดอัดคลิปครับทุกคน ไม่เป็นไรผมมามัดคลิปมาต่อกันใหม่ได้ เออโอ้วาเลนไทน์ยังไม่หมดนี่นะเออไม่ใช่ไวเดย์ แต่ช่างมันเถอะวันนี้ผมจะมาทำอีเวนต์ของ Miku ครับทุกคนใน Battle Cat ซึ่ง ไอเสียงนี่มันแปลกจริงๆไง อันนี้กี่ดาวเนี่ยดาวหนึ่ง อันนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้สี่ดาวครับ แต่เราต้องควรเล่นอันง่ายๆก่อนอยู่แล้วครับทุกคน เช่นเออ เดี๋ยว จัดเซตยัง โอเคจัดแล้วไปเลย โอ้โหเสียง อืมเพลง เบาก่อน อ่าเป็นเสียง เสียงเสียงคนร้องกันนะทุกคนเอ้ยหมา หมาใส่หูฟัง ก็ดูแปลกดีครับทุกคน น่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในเลยแหละ อ่า Miku ครับทุกคน ไม่โหดเท่าไหร่ครับ แค่ลด damage ครับทุกคน อ่า แล้วก็เรียบร้อย จริงๆผมรีบๆจบไปก็ได้นะ ผมแค่อยากดูตัวข้างในป้อมมันเฉยๆอ่า เพลงก็แปลกดี เล่นต่อครับทุกคน อาหารแมวผมมีพันสามมาทุกคน มันไม่พอสุ่ม แล้วก็มากับเพลงเดิม คราวนี้ผมไม่รีรอแน่ทุกคน จริงๆผมเอาไอ้ตัวนี้ใส่มาก็แค่ว่ามันชะลอได้ ผมเอามาชะลอเฉยๆครับทุกคน โอกาสชะลอมันค่อนข้างเยอะเพราะมันตีรวงไงทุกคน เออ <laughs> กอริลลา กอริลลา อ้าวตายแล้ว กอริลลาที่ใส่วิก วิกผม หมายแล้วครับทุกคน เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะทุกคน ผมไม่เห็นคอมเมนต์ที่ว่า แจกรหัส ใช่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 แจกรหัส เออ เอาจริงๆนะผมพูดตอนไหนผมได้แจกรหัสหรอ จริงๆผมก็อยากแจกอยู่หรอกนะ ผมไม่มีรหัสจะแจกครับทุกคน แล้วผมก็เหมือนไม่เคยพูดด้วยผมไม่ว่าผมจะแจกรหัสครับทุกคน เออ เอาเป็นว่า สักให้ผมได้ ซับตะไคร้เยอะๆกว่านี้กันเดี๋ยวผมจะหารหัสมาแจกแล้วกันนะครับทุกคน โอเค แต่ว่าเราดูไอ้พวกนี้กันก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นท่าตายของ Miku ครับทุกคน เหมือนจะเป็นเศษอะไรบางอย่าง เป็นอะไรบางอย่างแล้วก็เลาะปลิวขึ้นฟ้าไปครับทุกคน แบบปกติ โอ้เอ้ย พลังงานเยอะจังอะ ผมไม่ได้ดูแล้วนะมันใช้พลังงานเยอะขนาดนี้ครับทุกคน ว่าคงมีไม่กี่ด่านหรอก มี โอ้ อื้อหือ เป็นไปได้ด่านนี้อาจไม่ธรรมดาครับทุกคน เฮ้ย ทำไมกระรอกมันถึก ถึกยังไง มีที่ใส่ เออ ปอกแคนเหรอ แต่คงไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่หรอกมั้งนะ Miku เนี่ยเป็นตัวลด damage ส่วนไอหมีนี่ก็ตบ และ damage ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ก็เออ ก็อยู่ในระดับหนึ่งนะ พอที่จะฆ่าแมวแท้งผมได้ แคนแคนไปตบมันทำไม เร็วเข้า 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 ว่านี้มันไม่ใช่ง่ายๆแล้ว โอเค Miku โดนตบไป Miku เหมือนจะไม่ใช่ตัวทำ damage เท่าไหร่ เป็นตัวที่ลด damage เฉยๆ เออ โอเคหมีตายแล้วครับทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มาครับ อีกตัวหนึ่งมาครับ แคนแคนตบไม่ตายครับทุกคน โอเค เรียบร้อย นี่ไงทุกคน แล้วก็ คล้ายๆผู้อะ หรืออะไรสักอย่างแล้วก็ปลิวขึ้นฟ้าแล้วครับทุกคน แล้วทำไมแบบเวลาผมอาหารแมวผมแบบ เออ มันเหลือน้อยแล้วก็มีอีเวนต์มาตลอดเลยครับทุกคน อันนี้จริงนี่ก็ไม่น้อยนะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่พอไง และมันมีให้สิบ สิบสามวันครับ หรือว่า หรือว่า หรือ หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ แต่ด่านนะมีแค่สิบสามวันตู้ไม่แน่ใจมีกี่วัน แต่ผมก็อยากจะสุ่มอยู่หรอกนะ อ้าวชนะหมดแล้วเหรอ เร็วกว่าที่คิด ไหนเนี่ย เจอแล้ว ตังค์มีสองแสนอัพให้หมดเลยครับทุกคน ร่างสอง ตีกับตัวลอย หลบหลีกการโจมตี ก็ ไม่น่า ไม่ อาจจะไม่ดีๆอะไรขนาดนั้นครับทุกคน เออ อยู่ไหนเนี่ย อ่า อยู่นี่ ก็จบไปแล้วครับทุกคนด่านหนึ่ง แปดสิบ อิน อิน อะไรก็ไม่รู้ โอ้ เวทีเลยเหรอ ผมชอบด่านแบบ แบบชอบด่านดีนะ แบบดูอลังการดีอะ เลือดป้อมห้าพัน ไอ้คราวนี้มา แน่ใจไม่แน่ น่าจะไหน น่าจะสองคนในตัวเดียวกัน คราวนี้มีเพลงร้องเป็นเนื้อเลยครับทุกคน ซึ่งผมควรเบาเสียงหน่อย เผื่อเสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์ เอออ่านไม่ติดก็ได้ เพราะเวลาผมเล่น Battle Cat เสียงเพลงก็ไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว เนี่ยทุกคน มีเสียงอย่างนี้เลย เป็นอีเวนท์ที่แปลกดี เอ้ย พลังงานผมจะหมดแล้ว ช่างมันผมมีธง ตามใจที่เรามีธงอยู่เราก็สามารถเล่นได้ตลอดและเพลงเปลี่ยนมาเพลงเปลี่ยนนี่แล้วครับทุกคน อ่า คราวนี้เหมือนจะมีสีส้มมาเยอะพิเศษ แล้วก็ตัวเดิมครับทุกคน ซึ่งก็ไม่น่ายากเหมือนเดิมแหละ มั้งนะ คราวนี้มีแรดมาครับทุกคน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา ตัวนี้เหมือนเป็นตัวตีไกลแล้วก็ชะลอครับทุกคน ซึ่งถ้าตัวที่เข้าไปใกล้แล้วมันก็ไล่ประโยชน์อยู่ดี แล้วก็เข้าไปตีแล้วมันก็กระเด็นรัวๆครับ กระเด็นรัวๆก็ตายแล้วครับ แล้วก็ปลิวขึ้นฟ้าไปแล้วครับทุกคน เออ เรียบร้อย แคนแคนปิดป้อม แต่แต่เดแต่แต่เด อืม อินเจแปน สี่สิบหกธงใช้ไปเลย แล้วดูตามประเทศดีแบบมันมี เออ เพลงเปลี่ยนนะครับทุกคน หรือว่าเพลงกับอันเดียวกับอันด่านเมื่อด่านอันแรกของอันนี้ เฮ้ย มันมีหลบหลีกการโจมตีนะครับทุกคน ผมเพิ่ง ผมเพิ่งเห็น นี่ทุกคนมันมีหลบ หลีกการโจมตี แต่เลือดมันก็น้อยมากๆเข้าในมีหลบหลีกการโจมตีนะ ใช่ เพลงแรกครับทุกคน ผมควรเบาเสียงหน่อย แล้วก็เอาเสียงพูดบนขัดมันเนี่ย เอ้ย เอานี่มาสองตัวเลยครับทุกคน กอริลล่ามาอีกแล้วครับทุกคน เอา Miku มาลด damage กับ อีกสองตัวที่ผมไม่รู้จักเหมือนกัน เพราะผมไม่เคยดู คราวนี้เหมือนเลือดจะถึกแล้วก็ damage แรงเป็นพิเศษครับทุกคน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา อ่า ผมไหว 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 แต่ถ้าไปไอ้พวกด่านสี่ดาวนั่นผมอาจจะไม่ไหวก็ได้ สี่ดาวห้าดาว เอ้ย สี่ดาวน่าจะไหวแหละ สี่ดาว ถ้าสี่ดาวไม่เท่าไหร่แล้วครับทุกคน แบตผมเหลือยี่สิบแล้วครับทุกคน เอ้ย ไอ้กอริลลานี่ตีแรงกว่าที่ผมคิด เลเซอร์ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับทุกคน ชะลอไปก่อน อ่า แล้วก็ไม่ได้ยิงโดนอะไรเลย เจ็ดพันนะ เออ เปลี่ยนเลเซอร์ดีกว่า ต้องกดตั้งค่าดีนะ เปลี่ยนไปนะนี่ ไอ้นี่เปลี่ยนไปนะนี่เหมือนเดิม ผมเอาฐานเหล็กเฉยๆ ฐานเหล็กมันดูเท่ดีครับทุกคน In in ยู เอส เอ ไปหลายประเทศจริงๆ เป็นคอนเสิร์ตดัง น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ดังแหละ ดังในการ์ตูนนะนะ เอ้ยคราวนี้ปล่อยมาตั้งแต่แรกเลยนะ แถมมีไอ้หมาใส่กอกยืนได้มาอีก เออ ต้องรีบเคลียร์ไอ้หมานี่ให้เร็วที่สุด เคลียร์ไอ้หมานี่ให้เร็วที่สุด โอ้ผมผมเพิ่งเห็นว่ามันจะชาร์จไง นึกว่ามันแบบยิงมาเลยอีก ให้ดูมันต้องชาร์จครับ ชาร์จแล้ว เอ้ย กระเด็นหมดเลย ไอ้กระรอกนี่ยังมาขัดกันแคน ไอ้กระรอกนี่มาขัดกันแคนครับทุกคน แบบ ไอ้หมานี่ก็ไม่ตายสักทีครับทุกคน sniper ยืนยิงอยู่ก็มีหมีมาครับทุกคน ตีหมามันสิ โดนเราก็ไม่รู้ครับทุกคน เอาแล้วครับ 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 รีบ โอเค เคนเคนผมเข้าไปชีดแล้ว เอา เอา ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เอ้า ไม่ เคนเคนโดนชะลอไปครับทุกคน คราวนี้มันมาชิดบ้านผมแล้วครับทุกคน เอ้ย โอเค มีโดนน็อกแบ็กไปครับทุกคน ไอหมานั่นตายแล้วครับทุกคน โอเค แล้วไอ้ตัวนี้มันเข้าไปชีดตีไปครับทุกคน แคนรีบมา แคนรีบมา แคน เรียบร้อย เอาไม่ตาย ไม่ตายเหรอ โอเค sniper knockback ไปดีมากๆ กันแคนตี ไม่ตายครับทุกคน อืม ด่านนี้น่ะต้องใช้เวลาครับทุกคน จริงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชนะแล้ว รออีกสักพักหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ชนะแล้วถ้าเคลียร์หมีได้ก็จบเรื่องครับทุกคน เหลือหมีหรือ เออ อ๋อเมื่อกี้นึกว่าหมี มันตีหมีอยู่ครับ นึกว่าตีหมีอยู่ครับ มันตีไอ้ไอ้สองคนเมื่อกี้อยู่ โอเค เรียบร้อย แค่ตีป้อม โอเค ไม่พังครับ เลือด เลือดเยอะอยู่นะ โอเค ใจแล้ว สี่พัน เนี่ยทุกคน อาหารแมวผมสิ แต่ว่าไม่นานเดี๋ยวก็คงมี Uber Rare ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเอง แต่แค่ว่าอาหารแมวผมจะพอทันหรือเปล่า เอออาจทันครับทุกคน เล่นด่านไหนก็ได้ให้มันจบไปสักด่านหนึ่งอะ อ๋อไม่จะได้อาหาร โอ้โหสามร้อย ว่าไม่น่าธรรมดาครับทุกคน ด่านเมื่อกี้ไม่ธรรมดาไปแล้วครับทุกคน เราต้องจัดแบบตั้งใจหน่อย เอาไว้นี่ออกไปครับ พอรู้สึกมันเริ่มไร้ประโยชน์แล้วครับทุกคน หาตัวตีพื้นที่มาครับทุกคน ตีพื้นที่ ตีพื้นที่ เพราะผมผมเพิ่งประสบปัญหา เจอตัวที่มันแบบ เออ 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 เลเวลสิบ เอาไปก่อนครับทุกคน มันใช้ตีได้ทางนั้นแหละ เพลง เดี๋ยวเปิดหน่อยก็ได้ ไอ้โอ้โหมามันโหดขึ้น มามันโหดขึ้นครับทุกคน สัมผัสได้ถึง โอ้โห ปล่อยไม้แล้วเหรอ คราวนี้ผมต้อง โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาครับทุกคน ไม่ธรรมดา คราวนี้ผมรอไม่ได้ครับ ต้องรีบปล่อยครับทุกคน ผมกะจะรอเอาอูเบอร์ ไม่ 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 ตาย ตาย อืม ไม่ธรรมดา นี่น่าจะด่านสุดท้ายแล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นข้ามไปเล่นอันอื่นกัน อันนี้ อันนี้ เออ โอ้ก็ได้ของเล็กๆน้อยๆนี่นะ เล่นอันนี้ดีกว่า โอ้ พลังงานผม เลือดป้อมสามหมื่น ฮะ ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ คราวนี้มาเป็นกองกับไม้ครับทุกคน นั่งบนกองก็ถือไม้แล้วก็รอพูดอะไรบางอย่างแล้วก็ วาร์ปงั้นเหรอ มันไม่วาร์ปครับทุกคน มันวาร์ปเราได้ทุกคน ผมเคยเห็นตัวที่วาร์ปเราได้อะเนี่ย เพราะแบบผมยังไม่ถึงไอ้พวกเอเลี่ยนอะไรพวกนั้นที่มันเจอตัวที่วาร์ปเราได้ ในนั้นมันเจอโอ้โหมาหลายตัวซะด้วย แต่มันไม่ใช่ปัญหาครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาตัวกันวาร์ปมาแล้วนะเนี่ยทุกคน โอ้โห ด่านแรกก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยทุกคน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีทุกคนเพราะอูเบอร์ผมมาแล้ว แล้วมันก็แล้วแมวผมก็ไปชิดป้อมเรียบร้อย เรดาร์สมบัติ เออเออเออ ผมจะทำอะไรนะ เออเดี๋ยว ผมผมใส่นี่มาดูดีกว่า อ๋อตัวกันวาร์ป แล้วก็ลองเอาไอ้แมว Miku มาเล่นดูดิ ออกไปเลย เออ มันอยู่ในแมวพิเศษอ๋อเอาแมวอะไร ใส่แทน แทน บ้าหมุนนั่นแหละ เอาโหอาหารแมว ใช้ไปเลยครับทุกคน เหมือนจะไอ้แมปนี้ค่อนข้างจะกินพลังเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ด่านนี้ค่อนข้างจะกินพลังงาน ไอ้พวกอีเวนต์เนี่ย ดูสิ จะทำอย่างไร กำลังเดินไป เดินไป ไอ้ก็เดิน เดินก็ไม่ช้าเนี่ย เร็วอยู่ ส่วนการคูลดาวก็กลางๆครับทุกคน รีบไปตีป้อมนิดดาวเทียม อ่า เจอตัววาร์ปเหมือนเดิมครับทุกคน ไม่ใช่ปัญหา หนี หนี ดาวเทียม ไอ้ ไอ้กอริลลานี่มัน knockback นี่นะ อ่า ต้องให้เห็นแคนมาจบเรื่องครับทุกคน อะไรก็ว่า วาร์ปก็จะไร้ผลทันที เอ้า อ๋อ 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 ไม่ได้โดนวาร์ป ผมมองผิดครับทุกคน ผมนึกว่าดาวเทียมมันโดนวาร์ป เพราะมันกันวาร์ปครับทุกคน มันไม่มีทางโดนวาร์ปอยู่แล้ว มันมีแต่โดนกอริลลา knockback เนี่ยแหละ ทีนี้วาร์ปก็จะไร้ประโยชน์แล้วครับทุกคน แล้วมันก็จะวาร์ปผมไม่ได้ เรียบร้อย ประชิดป้อมแล้วครับทุกคน วิตามิน เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าไปด่านธรรมดามันมีด่านแบบ เฮ้ยด่านเอาตัวแมว แต่คือ ผมมีไอแบบเนี้ย อยู่สองสามอันเดียว ผมเก็บเอาไว้อยู่นี่นะ บวกไปก่อน เนี่ย เออ เดี๋ยว ผมต้องการไอแบบ ไอว่าของเนี่ยไปอัพฐานเอาไปแลกตั๋วทองได้ครับทุกคน ซึ่งก็อยากเอาลองเอามาสุ่มดูนะ แต่ว่า ถ้ามันได้แค่ใบเดียวมันก็น่าจะยากแหละ ตอนตอนนี้ มียุงมาตอม มียุงมาจะมากัดผมแล้วก็ตบไปเรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็ เอาไว้ต่อไว้ต่อวันหลังครับทุกคน นายๆมันเป็นอีเวนต์ผมก็น่าจะต่อ อี พี สองอยู่แล้วเลยครับทุกคน เอาไว้แค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน